สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม Salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ กับดิฉันโรฮานีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้านะคะโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมหลายคนอาจไม่เชื่อว่าสองในสามของพื้นที่เกาะถูกจัดสรรให้เป็นที่พักน้ำและกักเก็บน้ำนะคะ ทั้งประเทศเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำทั้งหมดรวมถึงสิบเจ็ดแห่งซึ่งรวมถึงมารีนาเบย์แซนนะคะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ใจกลางเมืองด้วยเช่นกันสิงคโปร์นั้นมีพื้นที่มหาศาลที่มาจากการถมทะเลหรือที่เรียกกันว่า Land Reclamation นั่นเองค่ะ
ค่ะคำว่าการถมทะเลนะคะในภาษามลายูก็คือตัมบะลาอุด
ตัมบะลาวดแปลว่าการถมทะเลค่ะ
Singapura tambak laut untuk meluaskan tanah ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ Singapura menambak laut untuk meluaskan tanah สิงคโปร์นั้นถมทะเลนะคะเพื่อขยายพื้นดินค่ะ
Singapura menambak laut untuk meluaskan tanah สิงคโปร์ถมทะเลเพื่อขยายพื้นดินค่ะ
ค่ะคำว่าตัมบะนะคะตัมบะแปลว่าการถมนะคะ menambak menambak เป็นกริยาแปลว่าถมนะคะ laut laut แปลว่าทะเลค่ะ
ตัมบักแปลว่าการถม menambak แปลว่าถมแล้วก็ laut แปลว่าทะเลค่ะ
Meluaskan meluaskan แปลว่า ขยายหรือว่าทำให้กว้างขึ้นนะคะซึ่งคำนี้เนี่ยมาจากคำว่า luas luas แปลว่ากว้างค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะคำว่า tanah tanah แปลว่าดินหรือพื้นดินค่ะ
คุณผู้ฟังคะอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะว่าประเทศสิงคโปร์มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่องของการถมทะเลหรือ Land Reclamation นะคะเนื้อที่ของประเทศสิงคโปร์บริเวณชายฝั่งที่ได้จากการถมที่เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนที่มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ทั้งหมดของประเทศโดยสิงคโปร์นะคะมีเป้าหมายจะถมทะเลเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ถึงหนึ่งร้อยตารางกิโลเมตรภายในปีคศ สองพันสามสิบ หรือพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเองค่ะ
ค่ะ Kawasan pantai di negeri Singapura dua puluh peratus daripada tambak laut.
Kawasan pantai di negeri Singapura dua puluh peratus daripada tambak laut แปลว่าบริเวณชายฝั่งของสิงคโปร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นได้มาจากการถมทะเลค่ะ
Kawasan pantai di negeri Singapura dua puluh peratus daripada tambak laut แปลว่าบริเวณชายฝั่งของสิงคโปร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นได้มาจากการถมทะเลค่ะ
ค่ะ จากประโยคนี้นะคะ มีคำที่น่าสนใจหลายคำด้วยกันนะคะ อย่างเช่น กาวาสันนะคะ กาวาสัน แปลว่าบริเวณพื้นที่ค่ะ
Kawasan แปลว่าบริเวณหรือพื้นที่ค่ะ
Dua puluh peratus นะคะ แปลว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และคำว่า tambak laut แปลว่าการถมทะเลค่ะ
ค่ะ Kawasan pantai di negeri Singapura dua puluh peratus daripada tambak laut แปลว่าบริเวณชายฝั่งของสิงคโปร์นั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาจากการถมทะเลค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten ดอท พี เอ็น ดอท psu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช